ตื่นแต่เช้าก็ซ้อมเหยงเหยงเหยงเลยเนี่ยเขาว่าไงนะตัวน้อยเนี่ยบอกอยากให้มองแต่ในด้านดีของกันและกันทุกคนมีข้อเสียด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่อย่าไปมองมุมมืดของเขาเลยใช่ไหมลูกหนูพูดนั่นตรงนี้ก็ตรงกับที่ท่านพุทธทาสภิกขุท่านเขียนไว้ไงลูกท่านบอกว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเสาะหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง บอกแล้วคุณแม่เนี่ยพูดธรรมะเปล่าๆคุณแม่ก็ยังมีส่วนไม่ดีอยู่เยอะแต่ว่าพอเราปฏิบัติธรรมเราก็จะรู้จักที่จะค่อยๆขัดเกลามันนะลูกนะ พระเจ้าบอกว่าคนที่โกรธคนแรกพระเจ้าไม่ตำหนินะพระเจ้าตำหนิคนที่โกรธตอบ เพราะเรามีเวลาคิดมากกว่าเขาอะใช่ไหมเราเห็นและอาการโกรธมันเป็นอย่างไรและถ้าเราไปโกรธตอบเขาเนี่ยน่าตำหนิ แต่ทรงสรรเสริญผู้ที่ให้อภัย ไม่ต้องถามหาว่าใครผิดใครถูกใครก่อนใครหลังแต่ถ้าเราเป็นผู้ให้อภัยคนนั้นประเสริฐที่สุด ให้อภัยกันนะลูก ให้อภัยไม่ใช่แค่ปาก ต้องที่ใจเพราะถ้าเราให้อภัยเราหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขเมื่อกี้คุณแม่พูดลูกยังไม่ได้เข้ามาคุณแม่บอกว่าควันโกรธเนี่ย นะมันลมใจแต่ควันไฟมันลมตาใช่ไหมลูกควันไฟเนี่ยมันพุ่งมันเนี่ยแต่พอเชื้อมันหมดแล้วควันมันก็มอดหมดไปแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้น ควันโกรธที่มันลมใจเราน่ะ ถ้าเราโกรธตรงนั้นน่ะเรื่องมันแค่เนี้ยประเดี๋ยวมันหายไปหมดแล้วแต่ถ้าเรายังเก็บอยู่อะใช่ไหมลูกเก็บไว้มันเหมือนถูกเผาอยู่ตลอดเลย งั้นให้มันจางไปจากใจนึกถึงสิ่งที่เราดีที่เรารักกันเราให้แก่กันมาตั้งแต่ต้น มากอดกันให้คุณแม่ดูหน่อยได้ไหมเนี่ย เอ้ยจริงๆคุณแม่จะดีใจมากๆแล้วกอดด้วยใจรักกันจริงๆนะ นะลูกนะ
รักกันอะคุณแม่
อภัยกันนะ
ก็หนูก็รู้สึกว่าหนูไม่มีเขาหนูก็ไม่
ใช่ไหมเออเนี่ยนะโอ้เนี่ยจริงๆจะไปกอดกันทีไม่มีเขาไม่มีความสุขไปแล้ว ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่ นี่แหละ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  คนดีดวงดีของคุณแม่ทั้งคู่เลยลูกเชื่อไหมคุณพ่อคุณแม่หนูผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ย หลายคนก็อยากจะมากอดหนูอย่างนี้เหมือนกันแต่เขาเข้ามาไม่ได้ไม่โชคดีเหมือนคุณแม่ที่ได้กอดหนูตรงนี้มาทุกคน ลูก โอ้ยเด็กดีทั้งคู่เลยเห็นไหมลูกเป็นเด็กดีเด็กดีทั้งคู่นะเด็กดีทั้งคู่แล้วกัดดูกันเลย เนี่ยลูกแม่
คุณแม่หายไปแล้วนะคะ
ค่ะ ขอบคุณขอบคุณ
แม่ไปแล้วโรงพยาบาล
นะอย่าให้แม่ไปอีกนะ
โอ
อย่าไปถามคุณหมอได้เลยว่าคุณแม่ไปจริงไหมนะ
้ แม่เหมือนแม่หนูมากๆ
อ่ะ ฟังเรื่องไหมเนาะ